สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะจะแนะนำนะคะ น้องไอดินนะคะ เป็นหลานชายของ PangTon เองนะคะ วันนี้มีความสุขเล็กๆนะคะ แต่งเติมความสดชื่นนะคะ น้องไอดินพานั่งกินไอศกรีมนะคะ กับดูกระต่ายนะคะ เป็นคาเฟ่นะคะที่อยู่ที่พิษณุโลกนะคะ ก็วันนี้ก็ไม่มีอะไรมากค่ะเพื่อนๆอยากให้เพื่อนๆมีความสุขนะคะ นั่งมองกระต่ายแล้วก็ความสุขเล็กๆของเด็กคนนึงนะคะ ก็จะทำให้เพื่อนๆก็มีความสุขเช่นกันนะคะ หวังว่าวันนี้จะเป็นวันที่ดีให้กับทุกคนนะคะ เริ่มต้นวันจันทร์ในการทำงานใหม่ค่ะเพื่อน วันนี้ก็ขอให้เพื่อนๆนะคะ สุขภาพแข็งแรง ร่างร่างกายแข็งแรงนะคะ มีจิตใจที่อ่อนโยน มีเมตตานะคะ และทุกอย่างก็จะผ่านพ้นไปได้ด้วยดีค่ะเพื่อน วันนี้ PangTon ก็ขอให้ทุกคนนะคะ มีความสุขมากๆนะคะ ช่วงนี้ก็เป็นช่วงออกพรรษาแล้วนะคะเพื่อนๆ ขอให้มีความสุขค่ะ ตั้งใจหมั่นทำบุญกันนะคะ วันนี้ก็ไม่มีอะไรมากมายนะคะ นั่งชมกระต่ายไปค่ะ ขอบคุณมากนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย